จากเขตบางกอกใหญ่เรามาถึงอีกเขตหนึ่งนะครับเขตนี้มีเสน่ห์แล้วก็มีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับรวมถึงมีชุมชนริมน้ำโบราณและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นที่ไหนไปไม่ได้ที่นี่คือบางกอกน้อยนั่นเองครับ
บางกอกน้อยมีพื้นที่ 11.9 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นเขตเมืองเก่าที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปะวัฒนธรรมฝั่งธนบุรี เป็นที่ตั้งสถานที่สำคัญมากมายเช่น โรงพยาบาลศิริราช วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ตลาดวังหลัง เป็นต้น
และมาถึงเขตบางกอกน้อยก็ต้องมาเจอคนนี้นะฮะนี่สกเขตบางกอกน้อยสกนภาพล จีระกุลนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมหาตั้งนานเอ้ยพี่แดงอยู่ไหนพี่แดงอยู่ไหนนี่
ไปซ่อมพัดลมอยู่
ซ่อมพัดลมอยู่สกลงมือเอง
ลงคือพอดีก็ช่วยทีมงานเขาพอดีพัดลมของมาเยอะก็ช่วยถ้าช่วยได้ก็ช่วยกัน
อ่าฮะ ครับ เดี๋ยวจะได้บอกกันนะฮะว่าทำไมเนี่ยพี่แดงถึงต้องไปซ่อมพัดลมและเป็นพัดลมของใครยังไงและเป็นหน่วยบริการอะไรบ้างเดี๋ยวคุยกันเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มาเจอพี่แดงแล้วต้องพูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของสกหน่อยฮะพี่แดงนี่ก็หลายสมัยแล้วนะ
ฮะได้ครับ สมัยนี้สมัยที่สี่
สมัยที่ 4ครับเป็นไงบ้างฮะการก้าวเข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบเรื่องของการเมืองหรือการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมฮะ
สมัยที่สี่สมัยที่สี่ ใช่ใช่จบนี่เมจบมาผมจบกฎหมายมา
ครับ ครับ
นิติศาสตร์กฎหมายปริญญาตรีแล้วก็ไม่เคยคิดจะเล่นการเมือง
อ่า
พอดีมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยไปทีมงานของท่านสสองอาจก็มาชวนผมไปทำกิจกรรมผมก็ คิดว่าจะไปดีไม่ดีก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นได้ทำได้ไม่ได้
ครับ ตอนนั้นนั่งคิดนอนคิดอยู่นานไหมฮะ
นอนคิดก็ไม่ใช่นอนคิดตัวเองไปถามคุณพ่อคุณแม่
<laughs>
ถามญาติพี่น้องถามภรรยาว่า
ว่าเราเหมาะไหมเนี่ยเหรอ
จะไปเล่นได้ไหมเพราะว่าพอเล่นเราคิดว่าเราต้องทำเต็มที่
ครับ ครับ
เขาบอกโอเคแล้วแต่เราก็แต่เราก็ผมก็แลไปเลย
ครับ
ตอนแรกไม่ได้เป็นสกฮะปี 40ได้ลงสข
ครับ ครับ
โชคดีไม่เป็นสขถ้าเป็นสขก็คงไม่ได้ลงสกแล้วพอจากนั้น4
ครับ
ปีเนี่ยผมไม่เคยทิ้งพื้นที่เลย
อ๋อครับ
อยู่ทำพื้นที่ตลอดผมทำงานทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็ขอโอกาสลงสก
ครับ
แล้วก็เดินลงในสกประมาณปี45 แล้วก็ได้รับเลือกตั้งจากนั้นมาก็ยาวมาตลอด
อ่าฮะ มาถึงตอนนี้เลยโอ้โหปี 67แล้วนะฮะเอ๊ะแต่นามสกุลพี่แดงจีระกุลนามสกุลคุ้นๆมากเลย
ทำงานตลอดใช่ใช่ ฮะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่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 เป็นคุณพ่อน้องโฟกัส
<laughs> ใช่อะไรฮะ คุณพ่อน้องโฟกัสจีระกุลนะฮะ
เนี่ยคุณพ่อน้องโฟกัสเรียนโรงเรียนเนี้ยใกล้ๆอมรินทร์เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆนี่เอง
ครับ พูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของสกนะฮะแสดงว่าอยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อยดูแลพี่น้องประชาชนมาก็นานจุดเด่นของพื้นที่บางกอกน้อยเป็นยังไงบ้างครับ
ของเรานี่มีประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษามากนะประวัติศาสตร์น่าศึกษามากทั้งในสถาปัตยกรรม
ครับ
โดยเฉพาะวัดวาอารามเพราะว่าของเขตบางกอกน้อยนี่มีล้อมรอบด้วยน้ำแม่น้ำเลย
ครับ
ตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเก่าของบางกอกน้อย
ครับ
สมัยก่อนเป็นของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งวน ตอนหลังนี่เขามาตัดตรงเนี้ยแล้วก็ไปออกด้านโน้น
ครับ
แล้วประวัติศาสตร์มันค่อนข้างจะเยอะ
ครับ อืม
เป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะเกี่ยวกับนี้มาดูกิจกรรมฝาผนังก็มี
ครับ
สถาปัตยกรรมก็มี
อืม
นะครับ
ข้างหลังพวกเราเนี่ยพี่แดงนี่คือจุดอะไรฮะที่กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ตรงนี้ออกวันมาออกกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ผมจะออกกิจกรรมทุกวันก็มีมา
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนมาดูแลมาพบปะมาพูดคุยกันเขามีเรื่องอะไรร้องเรียนก็มาร้องเรียนกัน
อ่าฮะ ครับ อ่า
ทุกครั้งที่ลงก็จะมีฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้พี่น้องให้กับสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
วันนี้มีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ที่พี่แดงซ่อมอยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้ซ่อมอยู่เมื่อกี้ซ่อมอยู่
เออ ครับ
ก็แล้วก็มีตัดผมฟรี
ครับ
นะครับแล้วมีปรึกษาทางด้านกฎหมายผมจบกฎหมายมาพี่น้องประชาชนมีอะไรก็มาปรึกษาก็ให้ความรู้เข้าไป
อ๋อ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
เดินเข้าไปดูว่าเดินไปดู
ไปฮะ
ผมฉีดเองเหมือนกันเพราะผมอยู่กับมันตั้งแต่ปี
เอาฉีดเองเหมือนกันแหละฮะ
40
ครับ
แต่ว่าต้องไปอบรมนะ
อ่า
อบรมกับกรมปศุสัตว์ไม่งั้นฉีดไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ จุดถนัดเลยของพี่แดง
<laughs>
<laughs> ไหนพี่แดงทำอะไรเมื่อกี้ซ่อมอะไรอยู่ครับผมเห็น
เมื่อกี้ซ่อมพัดลมอยู่
ไหนใบพัดไปไหนแล้วฮะหรือซ่อมเสร็จแล้ว
ใบพัดเขาแตกแตกไปแล้วให้น้องใส่ไปละ
อ๋อ ส่วนพี่ๆนี่ก็เป็นช่างฝีมืออาชีพเลยใช่ไหมฮะ
ช่างนี่ช่างตัวนี้
อ๋อ
นี่ทีมงานผมหมดนี่เป็นประธานชุมชน <laughs> ประธานชุมชน
เอาเหรอ ร้านชุมชนลงมือเองด้วยเหมือนกันโอ้โห
ประธานชุมชน ก็มาช่วยกันเลยช่วยกันได้ก็เรามาก็อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องอยู่กันนานฮะ
พี่น้องนะ ครับ
อะไรที่ช่วยกันได้ชาวบ้านช่วยได้เราก็ช่วยนี่ก็ประธานชุมชนที่จิตอาสาอยู่แล้ว
ครับ ครับ โอ้ส่วนจุดนี้นะครับนี่
นี่เป็นตัดผมฟรีฮะตัดผมฟรี
พี่ๆกำลังตัดผม ขอมาทางนี้หน่อยนะ
นี่เริ่มซาแล้วเมื่อกี้แน่นเลย
โอ้โหเมื่อกี้
ช่างเรามาก็ประมาณ10กว่าคนมี
คือนั่งต่อคิวกันเลยพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
เนี่ย <laughs> นี่เริ่มตัดแล้วเริ่มตัดแล้ววันนี้
ตัดได้เลยตามปกตินะพี่นะโอ้โห
ตัดปกติฮะจะมี ครู
ครับ
วันนี้คนที่มาตัดจะเป็นนักเรียนที่เรียนที่
พี่ครับคุณอาเรียกครับ
เอา อย่างนี้ตัดทรงอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่รู้ตัดไปชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอา หนวดมาผมเยอะตัดยากนะ โกนหนวดด้วยป่ะโกนด้วยเปล่าโกนด้วยไหมไม่เอาไม่เอา
โอ้อย่างเท่เลยครับ
จะโกนอยู่แล้ว
โอเค
นั่น
นี่รู้จักกันมานานมากกันมารู้จักมากัน20 กว่าปีแล้วที่
โอ้โหวันนี้มาตัดผมครับ
ใช่ บ้านอยู่ริมคลองบางกอกน้อยเลยเนี่ยอยู่ริมคลองบางกอกน้อยเลยใช่ใช่
อ๋อตรงนี้เอง
ไปบ้านบ่อย
ได้ใช่ใช่ใช่
ไปบ้านกันบ่อยพี่แดงนี่พี่ๆเขามาจากไหนกันฮะ
นี่มาจาก
กลุ่มจิตอาสาใช่ไหม
ศูนย์ เรียนโรงเรียนกทมเป็นโรงเรียนศูนย์ฝึกอาชีพแต่คนที่บางท่านเขาเปิดร้านแล้วแต่ว่าเขามาเรียนเพิ่มเติม
ครับ อ่า ครับ ครับ อ๋อ
แล้วเราก็ให้เขามาตัดแล้วก็มีครู
ครับ
นี่เป็นอาจารย์
อ๋ออาจารย์สวัสดีครับ
จะมาคอยดูพอตัดเสร็จอาจารย์จะดูทีว่าโอเคทรงผมที่ตัดดีไหมถ้าไม่ดีอาจารย์ก็ตกแต่งให้ไม่ต้องกลัวว่าทรงจะเสีย
อ๋อ โอ้โห แต่หน่วยบริการนี้ท่านสกหรือพี่แดงเนี่ยออกหน่วยเป็นประจำ
ผมออกทุกเสาร์อาทิตย์ปกติผมจะเดินเอาพาเดี๋ยวทีมงานจะไปฉีดวัคซีนในพื้นที่ด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็ดีวันนี้ตรงนี้จะมีที่ไฟฟ้าที่เราเคยไปติดให้นะไฟแสงสว่างเนี่ย
ครับ
มันเสียเราก็จะไปเปลี่ยนให้เขาด้วย
อ่าฮะ ดังนั้นกำลังจะให้พี่แดงเนี่ยพาไปดูจุดนี้พอดี
เข้าไปดูเชิญนะเข้าไปดูไป
พี่แดงเชิญนำเลยฮะ ไปเลยครับ เรามาถึงเขตชุมชนที่ชุมชนอะไรครับ
ชุมชนสันติชนสงเคราะห์
อ๋อที่มาติดไฟตั้งแต่นี่ต้นชุมชนเลยใช่ไหม
ตอนนี้คือตรงนี้มืดนะตรงนี้มืดเป็นที่เข้าชุมชนเลยมาติดไฟให้นี่เป็นโคมไฟ
ครับ ครับ อ๋อ
เป็นโคมไฟนี่ติดมานานพอสมควรแล้วนะ
ครับ
ติดมานานพอสมควรแล้วแต่ตอนนี้ที่บอกว่าบางจุดที่เป็นโคมมันเสีย
ครับ
ก็มาเปลี่ยนให้เขาใหม่
อ๋อโอเคงั้นเดินเข้าไป
มาเปลี่ยนเขาใหม่ฮะเปลี่ยน
นี่คือตลอดเส้นตรงนี้เลยนะฮะ
ตรงนี้มันมีไฟแสงสว่างของฐานะเราก็ไม่ติดแต่ว่าเดี๋ยวติดที่เห็นเดี๋ยวมันจะเดินเข้าไปในหลืบเลยนะ
ครับอ่าฮะ เดินเข้ามา อ๋อนี่
ซึ่งไอ้พวกนี้ติดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใต้หลังคา
ครับอ๋อ
เราก็ต้องหาไอ้เป็นไฟตุ้มก็เรียกไฟตุ้มแล้วก็ต้องดึงแผงโซลาร์เซลล์ไว้ไว้บนหลังคา
ครับ อ่าฮะที่มันเหมาะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ที่ผมบอกมันต้องดูว่าตรงไหนที่มันติดอะไรได้
ครับ จุดตรงนี้เคยเกิดปัญหาอะไรไหม
มืด คือมันมืดเพราะว่าชาวบ้านบางทีเขากลับจากทำงานมันมืดมากเดินเข้าไปเนี่ยจะมืดมากๆ
ครับ อ๋อ นี่เข้ามาทำอะไรบ้างครับ
นี่มาตอนนี้มาติดไฟแสงสว่างซึ่งเดิมตรงนี้เราเคยมีติดไว้แล้วมันเสียไป
พี่แดง ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
พอติดมานานพอสมควรแล้วแล้วก็ได้รับแจ้งจากประธานชุมชนเนี่ย
อืม ครับ
ว่าตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเสริมให้เปลี่ยนเข้าใหม่เปลี่ยนใหม่ใช่
อ๋อมาเสริมมาซ่อมมาแซมให้แม่พอดีเลยทีมพี่ๆเขามาพอดีเลยนะ
ก็ใช่ฮะ
เออ
ทีมงานของผมก็
นี่ ใช้แบบอะไรนะ
โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ด้วย
เราติดตรงนู้นติดตรงปลายนู้นก็ติดเนี่ยกลางคืนจะมืดมากไม่มีไฟเลยเราก็เอาแผงไว้ข้างบนดึงไปไว้ข้างบนหนุนหลังคาหนุน แล้วก็เอาลูกเอานี้ไว้ตรงนี้เนี่ยแผงไว้ข้างบน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าอยู่ริมน้ำต้องมีเขื่อน
ใช่มีเขื่อนจะมีเขื่อนด้านนู้นมีทำไมก่อนนู้นไม่มีเขื่อนแล้วโอ้โหที่ผมบอกตรงนี้ไม่มีเขื่อนแล้วก็
เออ ครับ อืม ครับ
เรือต้องท่องเที่ยวเยอะมาก
อืมอืม
แล้วสมัยพอน้ำขึ้นเนี่ยไอ้น้ำกับน้ำในคลองกับไอ้พื้นแม่ชาวบ้านเนี่ยประมาณฟุตหนึ่ง
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เรือวิ่งเร็วตีปุ้ม
ป้อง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 เลย
ปุ้มพื้นเปิ้นพัง
แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูเขื่อนกันแต่ตอนนี้ ไฟ
เสร็จละ
ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งงาน
test ยัง เปิดยังเปิด auto ยัง เปิดไหมติดไหม
เดี๋ยวเขาลองเปิดดูหน่อยเขาลองเปิดดูหน่อย
อ๋อนี่ติดแล้ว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 นี่มันติดแต่ว่ามัน
นะ
auto อะไฟมันนั้นมันจะโดนแสงมันจะไม่นั้นเนี่ย
อ่า
ถ้าตรงนี้ติดเนี่ยแต่ติดตรงนี้แต่ว่ามันโดนแสงเนี่ยมันไม่ติดใช่ไหม
อันนี้ติด ครับ ต้องรอกลางคืนเนี่ยสว่างแน่
แล้วก็เปิด auto ไว้เดี๋ยวพอเวลาแสงหมดมันจะติดเองอัตโนมัติ
ครับ จากเรื่องไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปตามไปดูเขื่อนนะพี่นะ
ครับเชิญครับ
ครับ และแน่นอนฮะพื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนริมคลองก็ต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของน้ำเข้าชุมชนใช่ไหมฮะทำยังไงบ้างฮะ
ครับ ใช่ครับ ที่ก่อนตอนที่ผมเข้ามาใหม่นี่ตรงนี้จะไม่มีเขื่อนเลย
ครับ อ๋อเขื่อนนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีเขื่อนเลย
ครับ
แล้วก็ปรากฏเวลาไอ้น้ำขึ้นเนี่ย
ครับ
เรือแล้วเรือวิ่งเร็วของนี่เป็นเรื่องท่องเที่ยว
อ่าฮะ ครับ
มันคลื่นจะตีพื้นชาวบ้านที่หลุดเป็นแผ่นและหายไปเลยนะฮะ
โอ้บ้านพังฮะ
แล้วก็น้ำท่วมพอหน้าน้ำนี่ทุกปีฮะ
ครับ
ผมต้องมาตีสะพานทางเดินอ่ะ ยกไม้ให้ชาวบ้านเดินเข้าบ้านกันมันเดินไม่ได้เลย
อืมไม่เข้ากันไม่ได้เนอะ
ตั้งแต่ปี 54ผมเป็นสกจนถึงปี57เนี่ยตรงนี้ทำเขื่อนตอนนี้บางกอกน้อยทำหมดแล้วเขื่อนหมดเลย
ครับ ครับ อ๋อตลอดทางเลยเหรอฮะ
ทำหมดเลยฮะจนยันบางกอกน้อยจนยันไปนู่นเลยฮะจนของแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ระยะแค่ไหนฮะระยะทาง
โอ้ยหลายกิโลฮะ
อ๋อ
หลายสิบกิโลเป็นผมว่ามีไหมต้องเกือบ10 กิโลอ่ะ
ครับ
10 กิโลแต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขื่อนรุ่นเก่ามันเป็นเขื่อนชั้นเดียวเขาเรียก
อืม อ่าครับ
พอน้ำขึ้นนี่แรงดันน้ำเยอะมันทะลุ
อ่าฮะ
ทำทะลุแล้วก็น้ำยังขังอยู่เหมือนเดิม
อ๋อครับ
แล้วผมเนี่ยผมไม่คนออกแบบให้ระบายน้ำว่าทำไมผมไม่ทำเขื่อน2ชั้นอ่ะ
อ่า
นะผมเป็นคนออกแบบให้นะผมไม่รู้นะปรากฏว่าตอนหลังนี่ผมให้ออกแบบ2ชั้นนี่เป็นตีเนี่ยสองข้างไงเดี๋ยวลักษณะจะเห็นว่าตีข้างแล้วก็ถมดินแล้วก็อัดเทปูนไว้ข้างบน
ครับ อ๋อ แล้วก็มีชั้นหนึ่งอ๋อ
เพราะว่าที่ก่อนเข้าดินอัดอย่างเดียวพอดินหมดมันก็ทะลุดินทะลุไปแต่ไม่พอดินมันมีอะไรเก็บผมบอกกั้นไว้ชั้นเราดินไว้ข้างใน
ครับ ครับ ครับ
ได้ไม่ไป
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วตอนหลังเขาออกแบบทำแต่ตอนหลังผมมารู้ผมคุยกับทางผู้รู้นะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ผมคุยอ๋อญาตเอ่ยนามท่านดรเอ
ครับอ๋อโอเครู้จักครับ
รู้จักนะพี่เอรู้จักนะท่านบอกว่าต่างประเทศก็ทำเขื่อน2ชั้นหมดแล้วบอกอะไรผมบอกผมไม่ได้ดูแต่ผมคิดเอาเองว่าทำไมมันถึงไม่กันไว้แล้วตอนนี้ทำเขื่อน2ชั้นก็ยังเอาไม่อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ อ๋อ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วตอนหลังมาเนี่ยตอกชิปพายตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มทำชิปพายตอกด้านนอกอีกชั้นหนึ่งเห็นไหม
อืม ครับ ยา
ตอกด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง
ว ไปนู่นเลยเหรอฮะอ๋อ
เป็นเกลียวเนี่ยหมดเลยฮะตอกชิปพาย
อ๋อลักษณะเดียวกันหมด
แล้วก็เกลียวแล้วก็เททับบนแบบนี้เททับบน
ครับอ่าทับบนตรงนี้
นะตอนนี้ปัญหาน้ำรั่วไม่มีละไม่มีละ
ครับ อืมย้อนกลับมาที่บางกอกน้อยพี่แดงฮะอยากจะพัฒนาอะไรกับพื้นที่บางกอกน้อยของเราอีกฮะ
ต้องบอกว่าพัฒนาแล้วแต่ว่ามันมีการเสื่อมโทรมต้องแก้ไขต้องพัฒนาต่อไปอีก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ที่มันเป็นที่เอกชน แต่ว่าพื้นที่เอกชนที่ใช้สอยร่วมกัน
อ่า
ตอนนี้ผมกำลังแก้ไขปัญหาแก้ไขข้อบัญญัติเรื่องการใช้สอยประโยชน์ร่วมกันอยู่
ครับ
เพราะว่าจะได้เข้าไปดำเนินการพื้นที่เอกชนได้ง่ายขึ้นนะเราต้องยอมรับว่าบางทีแบบหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ถนนเขาใช้สอยมา 20 30 ปี 40-50 ปีเจ้าของหายไปแล้วแต่ว่าพอถนนมันเป็นที่เอกชนอยู่เราเข้าทำไม่ได้
อืม อ่า
ตอนนี้เราจะออกข้อบัญญัติเพื่อเข้าไปทำงานพวกนี้ง่ายขึ้น
ครับเอาละครับมาถึงช่วงท้ายแบบนี้เผื่อพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ต้องการจะแบบติดต่อประสานงานขอความช่วยเหลือจะติดต่อพี่แดงไงแต่จริงๆครับพี่แดง
ผมว่าเบอร์โทรศัพท์ผมมีเกือบทุกคนมีนะประธานชุมชนผมมีทั้ง
ลุยมาตลอด <laughs> ครับ
Facebook ทั้ง LINE
ครับ
ทั้ง TikTok
อืม
ทั้ง YouTube มีหมดนะ
เพจเปิดอะไร Facebook มีหมด
มีหมดนะขึ้นกดไปเลยนะสก.นภาพลขึ้นมาเลย
เจอแน่นอน
นะไม่เจอผมก็เจอลูกผม
<laughs> สุดท้ายนี้บอกอะไรถึงพี่น้องในเขตพื้นที่ครับ
ก็ต้องบอกว่าตรงไหนที่มันมีความเดือดร้อนนะเร่งด่วนด้วย
ครับ
เร่งด่วนท่านแจ้งมาเลยนะเราแก้ไขถ้าผมทำเองได้ผมทำไม่เลยนะหลายๆที่เป็นท่อฝาท่อระบายน้ำพังนี่ซึ่งบางทีไม่มีขนาดมาตรฐานผมก็ออกเองทำเองให้หมดนะอันตรงไหนที่มันไม่
ครับ
คิดว่ามันไม่มีความปลอดภัยหรืออันตรายท่านแจ้งมาด่วนเลย
ครับเอาล่ะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงเลยนะฮะโอ้โหสกขาลุยคนนี้นะฮะ
นะครับ
<laughs> สกนภาพล จีระกุลด้วยสกเขตบางกอกน้อยนั่นเองขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการเขตนี้มีรักแล้วนะฮะครั้งหน้าเขตนี้มีรักจะพาคุณผู้ชมไปรักพื้นที่ไหนในกรุงเทพมหานครไว้รอติดตามชมกันนะครับส่วนวันนี้ผมแล้วก็สกนภาพลเนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ